อดัมฟาร์มสวัสดีจ้า มาพี่น้องคะ คลิปนี้จะพามาเบิ่งหญ้าไนหน้าเถียงค่ะ ฮาเล่ อันนี้ลูกชายเด้อค่ะ ฮาเล่ <laughs> ฮาเล่ไปหาอันแพร่พันธุ์ไปทั่วเลยค่ะ พี่น้องค่ะ สิจับไปอันตอนก็บ่ได้ นี่ค่ะ พามาเบิ่งหญ้าไนหน้าเถียงนาน้อย เถียงนาน้อย อีแม่กับอีพ่อเคยนอนอยู่นี่ 6-7 ปีพุ้นเด้อค่ะนี่ เถียงนาน้อยค่ะ เฮาก็เข้าไปในบ้านตอนนั้น ปี 65 เนาะค่ะ มีช่วงหนึ่งอีแม่บ่สำบายเนาะค่ะ เป็นนั่นแนวบ่คือหมู่ค่ะพี่น้อง เป็นไบโพลาร์ค่ะ <laughs> ทุกมื้อนี้ก็ยังกินยาอยู่จ้า <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นสิว่าเฉพาะอารมณ์ขึ้นๆ ลงๆ <laughs> นี่ค่ะ หญ้าไน 10 มื้อตอสองค่ะพี่น้อง สะออนค่ะ มันงามไหมค่ะพี่น้องค่ะเนี่ย เขาก็ได้ 10 มื้อได้ค่ะนี่ สะออนค่ะ นี่ เขาก็ได้ 10 มื้อค่ะพี่น้อง นี่ ตอสอง งามอยู่ค่ะพี่น้อง ถือว่างามอยู่ค่ะ หญ้าไน ปีใหม่นี่ก็จะลงให้เต็มพื้นที่เลยค่ะ ประมาณ 2 ไร่เนาะค่ะ หญ้าไน เพราะว่าเฮาเคยปลูก มีนา อยู่ในคลิปน่ะเนาะค่ะ มีนาคมปีที่แล้วนะคะ บัดนี้ซัวมาฮอดมื้อนี้ก็คือ หญ้าขาวนกขึ้นแซมหลายแล้วก็น้ำขังหลายแล้วก็หลายๆ แปลงก็ตายไป พวกรูสีจั่งซี้ค่ะ เฮาเลยจะมาตามปลูกหญ้าไนให้ลงให้ครบพื้นที่เลยค่ะ เป็นหญ้าไนล้วนๆ เนาะค่ะพี่น้อง ปีใหม่นี่แหละค่ะ เฮาจะลงให้มันเต็มพื้นที่นะคะ หญ้าไนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ หญ้าไนล้วนๆ งามงามงามค่ะ แปลงนี้ กะบ่ได้งามคัก แต่ว่าก็ถือว่างามนะคะ 10 มื้อค่ะพี่น้อง 10 มื้อตอสองเนาะค่ะ 10 มื้อตอสอง ค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากช่องอดัมฟาร์มเด้อค่ะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ แล้วพบกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้า